นี่อันนี้องค์นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านี่ฮะโอ้โหเนื้อเงินนะครับ
ครับผม
ไตรมาส
ไตรมาสสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเงินหน้าทองคำ
แปดแสนห้าหมื่น
แปดแสนห้าหมื่นสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับตอนนี้ครับอยู่ที่วัดตะโกครับจะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับประจำเดือนธันวานะฮะเดือนสุดท้ายแล้วครับของปีหกเจ็ดครับราคาจะขยับขึ้นหรือลงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ ไปครับ นี่ดูร้านนี้อุ้ย โอ้โหทรงพันล้าน นี่สวยมาก อันนี้สี่สี่พันเห็นไหม นี่สี่พัน เจ้าสัว ฮะ อุ้ยเนื้อนวะ นวะสามพัน อายุมั่นขวัญยืนนี่ ครับผม นี่สองพันห้าครับ นั่งตั่งเนี่ย สองพันห้าปีสามเจ็ด นี่พระผง นะต่อครับ อืม โอ้โห เลี่ยมทอง นี่ ดูครับพระเลี่ยมทองฮะ โอ้โหยังสวยเลยปีลึกๆเท่านั้น นี่ โอ้โห เลี่ยมทองแท้นะฮะดูครับนี่ เยอะเลยพวกลีดก็มี ดูครับลีด เหรียญเลี่ยมทองเห็นไหมปีลึกๆเนี่ย ดูครับอือหือ โอ้โหยังสวยเลยโอเคไป นี่ อัลปาก้า แปดร้อย หนึ่งพัน ดูครับ นี่อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้า เลี่ยมกรอบสูตรนี่ อันนี้ขนาดสองบาทวะเนี่ย นี่สองบาทครับผม นี่ดูฮะ นี่สองพันนี่น่าขนาดหนึ่งบาท รวยพันล้านฮะนี่ฮะ โอเคต่อ โอเคครับมาร้านเบอร์หกอ้าวสวัสดีครับพี่วี
ครับผมสวัสดีครับ
ร้านเบอร์หกร้านพี่วีเหรอครับ
ครับผม
ร้านใหม่เหรอครับ
ร้านใหม่ครับร้านใหม่
โอ้โหร้านใหม่โอ้โหของยัง สุดยอดนะครับแลๆหายากเหมือนเดิมเลย ร้านเก่าเหรอครับ
ร้านเก่าก็คือปิดไว้ผม
อ๋อคือย้ายย้ายย้ายมาที่นี่
ย้ายมาย้ายมาที่นี่
มาร้านเบอร์หกมาที่นี่อ๋อมาใกล้กว่าเดิมนะฮะสุดยอดเลยดู
ช่วงนี้ก็ มีเฉพาะเลทรุ่นใหม่ๆเพราะว่าคนจีนชอบนิยมรุ่นใหม่หน้าก็อย่างเงี้ยมีลูกค้าเขาก็จะมา
ครับผม
มาเอาของไป
อ๋อถ้าเขามีลูกค้าเขาก็จะมาเอาของที่นี่
ครับ
โอเค โอ้โห เยอะเลยอุ้ยมหาลาภ
ครับมหาลาภองค์นี้สวยนะสวยมากผมคัดไว้เลยอ่ะ
โอ้โหอย่างสวยเลย
คัดไว้
กรอบทองอย่างหนาเลยครับนี่ เรามาดู
สวยสวยผิวสวย
อุ้ยสวยจริง
สวยเดิม
สวยเดิมเลยดูดิ นี่ อันนี้เลี่ยมทองมาแพงไหมครับพี่บี
สี่หมื่นสามครับ
อุ้ยเลี่ยมทองมาสี่หมื่นสามอันนี้จะ
ประมาณสิบสามกรัม
สิบสามครับอ๋อมีจานด้วยเหรอครับ
มีจานครับพิเศษคือจาน
โอ้โหมีจานด้วยองค์นี้สวยมาก
สวยสวยครับ
ผิวเดิมเลย
ผิวเดิมเลือกผิวที่สวยที่สุดเอาไปเลี่ยม
โอ้โหอย่างสวยสวยสวยมาก นี่
ผมมีหลายเหรียญนะรุ่นเนี่ย
มหาลาภสี่ศูนย์
อ่าอย่างนี้ก็อีกอีกผิวนึงแต่อันนี้ไม่มีจานไง
อ๋อ
อันนี้ไม่มีจาน
ไม่มีจานแต่ผิวเดิมกล่องเดิม
เดิมครับ
นี่ ยังยังเหรียญนี้เท่าไหร่ครับแบบไม่มีจาน
เปิดไว้สองหมื่นห้าครับ
อ๋อไม่แพงนะ
ครับ
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
ใช่ถ้าองค์นี้อะพี่มีจานพร้อมเลี่ยม
องค์นี้ประมาณแปดหมื่น
แปดหมื่นนะครับโอ้โหเพราะว่าเลี่ยมก็สี่หมื่นกว่าแล้ว นี่แล้วก็มีจานอีกพิเศษอีกอย่างสวยอ่ะ
ก็ราคาก็
ดู
ต่อรองได้คุยได้
ครับผม
ครับ
นี่อย่างสวย ดูฮะมหาลาภปีสี่ศูนย์โอ้ ไอ รวยทันใจ
ครับผม
อ่า
นี่รวยทันใจ
นี่ นี่รวยทันใจหูกรอบอย่างหนาเลยดูดิ
อ่า
นี่
นี่ก็ไม่แพงนะครับเปิดไว้สี่หมื่นห้า
อันนี้ไม่แพงสี่หมื่นห้านะครับ เออก็ไม่แพงนะ นี่เพราะว่ากรอบก็โอ้โห
อ๋อผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผิดหรือเปล่า
ผิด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 ห้าหมื่นห้า
อ๋อ อ๋อองค์นี้เปิดไปห้าหมื่นห้านึกว่าสี่หมื่นห้าผมว่าสี่
ครับ น้ำหนักทองหนึ่งบาท
นู่นขนาดน้ำหนักก็ <laughs> นี่น้ำหนักทองก็หนึ่งบาทแล้วฮะนี่ เป็นรวยทันใจเนื้อเงินยาแดงดูครับกรอบโอ้โหอย่างสวยเลย แอปเปิลเหรอครับ
แอปเปิลก็สวยครับ
แอปเปิลสวย
สวยครับ
นี่ กรอบทองโอ้ย ทองยิงทรายหรือเปล่าเขาเรียกใช่ไหมพี่วี
นี่ทำจากร้านวราลักษ์อะไรนะวราลักษ์นะ
อ๋อ
สิริลักษ์หรือวราลักษ์อะไร
สิริลักษณ์หรือเปล่า
ชื่อครับ
นี่อันนี้องค์นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านี่ฮะโอ้โหเนื้อเงินนะครับแอปเปิลรวยยั่งยืน โอ้โห ผมว่าคุ้มนะได้พร้อมทองเนี่ย
ครับ
ใช่คุ้มเลยดูสามเหรียญนี้
ก็ก็ถูกกว่าไปทำใหม่
ใช่ถูกกว่าทำใหม่ช่วงนี้ทองยิ่งแพงอยู่พี่วี
ถูกทำใหม่
โอ้โห นี่
อ่า อันนี้อ่านี่เป็นห้าแฉก
ห้า ห้าแชะห้าแชะ สายเหนียว
เหนียวมาก
นี่อุ้ยกล่องเดิมเลย
<laughs> ครับ
กล่องเดิม ยาแดงครับผมนี่ยาแดงกับยาน้ำเงินอย่างยาน้ำเงินเท่าไหร่ครับพี่บี
ยาน้ำเงินสามหมื่นห้าครับ
อ๋อก็ไม่แพงนะตอนนี้นี่
ก็ถือว่าถูกกว่าเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็เกือบแสนเป็นแสนนะ
ใช่ เป็นแสน <laughs> ผมเคยซื้อแดงเป็นแสนเลย
ครับ
นี่ นี่ครับแล้วแดงอะครับพี่บี
แดงสี่หมื่น
อ๋อไม่แพงนี่
ครับ
นี่ไม่แพงเลยครับสวยด้วย นี่ได้กรอบนะฮะได้กล่องด้วยโอ้ยแท้ทัน ของเลอยู่นี่กันหมดเลยนี่ โอ้โห ไอ้ นี่พี่อะไรนะลายเซ็นกับนั่นแหละกับไอ้เขาเลย
ลายเซ็นนี้เลี่ยมธรรมดา
ครับ
อ่าไม่แพง
อันนี้คือ เหรียญล็อบแม็ก
เหรียญล้อแม็ก
นี่อันนี้ก็เลี่ยมธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สองหมื่นครับ
สองอ๋อเป็นเนื้อเงิน
เป็นเนื้อเงินสองหมื่น
อ่าสองหมื่นก็ไม่แพงเนื้อเงินเนี่ย รวยเจริญสุขนะฮะนี่กรอบทองนะครับแปดสิบน่าจะแปดสิบไหมพี่วี
ครับ
นี่ครับ ดูนี่ เทียบกรอบกันได้นะฮะกรอบนี้ก็แพงเป็นธรรมดา นี่ อ่าเรามาดูเหรียญทองคำ
อ่า
อันนี้คือ
อะไรรวยมหาเศรษฐี
อ๋อรวยมหาเศรษฐีทองคำปีห้าเจ็ดไหมครับ
ครับปีห้าเจ็ด
นี่ อันนี้ทองคำเท่าไหร่ครับพี่วี
แปดหมื่นห้าครับ
อ๋อไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนอีก
โอ้โหไม่ถึงแสนไม่ถึงแสน นี่ เออก็ถูกนะถูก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 ไม่ถึงแสนเนี่ย
ครับ
นี่ฮะ
ก็เคยขายไปก็แสนเกือบเกือบแสนเนาะประมาณ
ใช่ครับผมเคยขายไปเนี่ยไปแสนสมัยที่มันแรงๆอ่ะ
ครับ
โอ้โหอย่างสวยเลยนี่ มีทั้งใหม่ทั้งเก่าเลทใหม่เลทเก่า
ครับผม
ก็มีนี่อันนี้พวกเป็นเลี่ยมทอง
อ๋อ
พวกเลทเลท
อ่าดูเหรียญก่อนไหม
อ่าดูเหรียญก่อนก็ได้พี่
อ่า อันนี้ก็เป็นชนะจน
อ่า ชนะจนนี่ชนะจนปีห้าหก เงินยาน้ำเงินนะครับ นี่ดู
นี่ยาแดง
นี่ นี่น้ำเงิน นี่ยาแดง โอ้โหอ่ะนี่ใกล้ๆกันเลย ใครชอบสีแดงสีน้ำเงินครับลองดูครับสวยทั้งสองเหรียญเลย อ่าอย่างยาแดงเท่าไหร่ครับพี่วี
ยาแดงหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าโอ้โหก็ไม่แพง
ครับ
ยาน้ำเงิน
ยาน้ำเงินห้าหมื่นครับ
นี่ยาน้ำเงินก็ถูกกว่านะพี่วี
ครับถูกกว่าความนิยม
เออใช่ ความนิยมนี่นี่น้ำเงินก็ถูกกว่าเป็นปกติครับ นี่โอ้โห เททันหลักๆทั้งนั้นเลย นี่ ลายเซ็นลายเซ็นเห็นลายเซ็นกับไตรมาสนะพี่พี่วี
ลายเซ็น
ใช่ครับไตรมาสหน้าทอง
อ๋อ
อ่า นี่ โอ้โหดูลายเซ็นครับ นี่เหรียญสวยเลยลายเซ็นอะ
ไม่แพงครับราคา
เงินยาน้ำเงิน อันนี้เท่าไหร่ครับพี่วี
หมื่นหกพันห้า
โอ้ยก็ไม่แพงนะ
ครับไม่แพงครับ
ไม่ถึงสองหมื่นพร้อมเรียบทองเนี่ย หมื่นหกพันห้าร้อยลายเซ็นปีห้าสี่
ครับผม
ไตรมาส
ไตรมาสสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเงินหน้าทองคำกรรมการครับ กรอบก็โอเคเลยกรอบนี่ โอ้โหดูฮะ อย่างสวยเลย นี่ชุดเหรียญแท้ทันหลักๆนิยมนะครับ อย่างสวย ชอบพวกเลี่ยมทองเนี่ยเนี่ยเลี่ยมทอง
สวยสวย
สวยพอพอเลี่ยมมันขึ้นเลยพี่วี
ผมก็คัดผิวสวยเหรียญสวยที่สุดไปเลี่ยม
ดู ใช่ ใช่มันต้องอย่างนั้นเลยพี่ผมต้องเหรียญที่สวยที่สุดถึงจะเลี่ยมแบบสวยๆได้
ผม
นี่
อืม
มีอะไรอีกไหมพี่วี
อ่ามีแหวนมีแหวนมีแหวน
แหวน
อ่ารวยทันใจ
โอ้ยแหวน แหวนรวยทันใจปีห้าแปด
ก็นี่ก็สุดๆเลยเหมือนกัน
อ๋อเลี่ยมด้วย
เลี่ยมเพชรแท้
นี่ โอ้โห ทองคำนะครับแหวนทองคำนะฮะ เลี่ยมด้วยเพชรแท้อีกต่างหาก
น้ำหนักรวมก็ยี่สิบสี่กรัมกว่า
โอ้หนักอยู่นะ
ครับ
ยี่สิบสี่กรัม นี่ อ่า
เปิดไว้ไม่ถึงแสนครับ
นี่ ไม่ถึงแสนยี่สิบสี่กรัมโอ้โห
ไม่ถึงแสน
ที่แรกผมนึกว่าเป็นแสนนะเนี่ย ไม่ถึงแสนพร้อมเลี่ยมด้วย อันนี้เป็นไซส์ไหนครับ
ไซส์หกสิบสี่
หกสิบสี่ของผู้ชาย
ครับของผู้ชาย
นี่นะครับท่าน
หน้าใหญ่
ท่านใดสนใจก็ลองดูครับอ่านี่พวกเหรียญ พวกแหวนทองคำอู้อย่างสวยนี่ อ่ะดูถาดนี้ก็โอ้โห
อันนี้ก็ <laughs> คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มเลย
อ่า
นี่
อันนี้ พิเศษสุดสำหรับหลวงพ่อรวย
โอ้โห นี่จืบ เลทขนาดกี่บาทครับ
น้ำหนักหนึ่งบาทครับ รวยพันล้าน
รวยพันล้านปีห้าห้า อันนี้เป็นสาย
สายทองเก้าสิบหกจุดห้า
อ๋อสายพวกสายปกติที่ร้านทองเลย
ใช่ครับผมซื้อมาห้าบาทแล้วก็ไปตัดเหลือสามบาทครึ่ง
โอ้โห
สามจุดห้า
นี่ เส้นนี้เท่าไหร่ครับพี่วี
เส้นนี้ แปดแสนห้าหมื่น
แปดแสนห้าหมื่นโอ้โห เนี่ยทองทองทองทั้งสิ้น นี่นะฮะสุดยอดเลยดูดิ นี่ รวยพันล้านปีห้าสุดยอด
ครับที่สุดเลยทั้งร้านก็เส้นนี้แหละครับ
<laughs> สุดสุดอู้สวยจริงสวยจริงนี่
สุดที่สุด
นี่โคตรสวยอ่ะดูครับ ถาดนี้โอ้โห ยอดเลย นี่ โอ้โห มีอะไรแนะนำอีกไหมครับพี่วี
ครับผม มีปิดตาปิดตาปิดตาพี่ก็บอกหายากอยู่นะ
นี่ อ๋อปิดตาอันนี้จะเป็น
ปิดตา
โอจานด้วย
ครับ
อันนี้เนื้อเงิน
เป็นเนื้อเงิน
นี่อันนี้ปีปีไหนครับพี่วี
ปีสามเก้าครับ
ปิดตาเนื้อเงินปีสามเก้านะฮะโอ้โหจาน นี่ โอ้โหอันอันนี้เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเจอเลย
ไม่ค่อยเจอครับหายากอยู่ครับ
ใช่ ไม่ค่อยเจอ
สองหมื่นเจ็ดครับ
โอ้โหก็ไม่แพงนะเป็นเนื้อเงินจาน โอ้โหดูดิ นี่ อันนี้คือหลวงพ่อรวยจาน
ครับ
โอ้โหอย่างสวยเลยดูจาน นี่ นี่ปิดตาเนื้อเงินครับ
นี่ลูกค้ามา ต่อหลายคนแล้วแต่ยังยังไม่โดนกัน
ยังไม่โดนใช่มันหายากด้วยไง
ยังไม่โดน ครับ
หายากโอ้โห ถ้าโดนเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะหาได้ตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้สวยสวยสวยปิดตาสวยมากเหรียญในคอ
พิเศษนะเหรียญนี้ข้างหลังเนี่ยเห็นแล้วก็ ต้องมีมีล้อกันละ
<laughs> อ่า
โอเค
นี่
ส่งน้ำปีห้าเจ็ด
โอ้โหยังสวยทองคำ
อ่าครับ
นี่
ทองคำก็หนึ่งบาทละ
ในมืออีก นี่อ่าดูครับ อันนี้เป็นส่งน้ำปีห้าเจ็ด
ใช่ครับ
เนื้อทองคำ นี่โอ้อยากดูด้านหลังแล้วพี่วี
อ่าพิเศษเนาะอ่าดูด้านหลังด้านหลังนี่
นี่
เห็นไหมครับ
โอ้โหจานยับยับเลย เอ้ยไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย นี่โอ้โหขึ้นคอเลยครับ
ครับหามาหามานานอยู่กว่าจะได้มาเนี่ย
อันนี้ หามานาน <laughs> หามานานองค์นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เออหามานาน ตรงนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เออยังไม่มีราคาเลยเออยังไม่มีราคานะครับนี่ก็ขึ้นคออยู่เดี๋ยวเบื่อเบื่อเบื่อค่อยมาจีบใหม่ฮะ
ยัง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  ยัง หามานาน กรอบก็ช่างหนู
นี่กรอบก็โอ้โหหลายๆหมื่น
กรอบช่างหนู กรอบผมว่าน่าน่าจะมีประมาณหกหมื่นอ่ะ
โอ้โห
ทำนั้นนี้เนาะทำนั้น
นี่อ่ะโหหนักหนัก
น้ำหนัก น้ำหนักหนึ่งบาท
หนักมากดูดิ นี่หนักมากครับ นี่ โอ้โห ชึบนี่ฮะ สุดยอดเลยจานดูดิ อือหือ ยังไม่มีราคา <laughs> เดี๋ยวเบื่อเบื่อแล้วค่อยมาจีบใหม่นี่โอเคครับพี่วีร้านพี่วี เบอร์หกนี่เบอร์หกเบอร์หก มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับพี่วี
ครับผมเบอร์โทร
ว่าของสวยเยอะครับผมว่าดูคลิปนี้โอ้โห คุณแห่มาแน่อย่างสวยอ่ะ นี่ ดูครับนี่ ร้านพี่วีอ่ะร้านเบอร์หกอยู่ตรงไหนครับพี่วีเผื่อคุณยังไม่รู้
อ่าอยู่โซนเก่านะครับ อยู่โซนเก่า
นี่อ๋อตรงข้ามกับศาลากลางน้ำ
ใช่ครับครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ก็ไล่
ออกจากมหาธาตุมาก็ตรงมาเลย
เออใช่นั่นไง ใช่ตรงมาเลยครับก็
ตรงมาเลย
ง่ายๆนะครับไล่เรียงมาเลยตั้งแต่ร้านเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ร้านพี่วีโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วีมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ